ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ 7 วันข้างหน้าของคุณจะเจออะไรบ้างหยิบให้3ใบนะคะ ใบแรกนะคะ5ดาบค่ะ ใบที่2ใบที่2 1ดาบค่ะ ใบที่3 The Moon ค่ะ ใน7วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอนะคะ คือ คุณจะมีคน ที่เป็นคน ที่เป็นผู้ร่วมงานของคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะเขาจะนำเรื่องของคุณไปพูดในทางที่ไม่ดีหรือทางที่เสียหายนะคะ หรือทำให้คุณเนี่ยเหมือนถูกหักหลังนะคะ แต่คุณนั้นจะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือบางที คุณนั้น ไม่ได้มีผลกระทบใดๆเลยกับสิ่งที่เขานำไปพูดนะคะเพราะคุณมีความสามารถที่โดดเด่นทำให้ปัญหาทุกอย่างหรืออุปสรรคทุกอย่างนั้นคุณสามารถจัดการไปได้ค่ะ แม้ว่าคุณจะมีเรื่องให้ต้องคิดมากหรือทุกข์ใจนะคะแต่คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ